มาปั๊บเออ เอ๊บ เอเอออ่างเปามาเอด้วยเออได้ไวอ่างเปาต้องเข้าแล้วจังหวะนี้ ชาบเอาเรื่องครับเอาเรื่อง
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด หรือคิดว่าตัวเองดวงดี จะรออะไร ไปกันเลยสิวะ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้คุณอยู่กับผมเฮงเจ็ดแปดเก้า Channel กับเกม caishenwin นะครับเกมสล็อตค่าย PG นั่นเองครับวันนี้ก็อยู่กับค่ายเกมดีๆอย่าง The God เจ็ดแปดเก้า อีกเช่นเคยเพื่อนๆคนไหนสนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลากับงบที่เราเตรียมมาค่อนข้างจะเยอะอยู่นะ มา จัดไม้หนักๆเลยครับจับไปไม้ละพันไม้ละพันไม้ละพันไปเลย ไปเพิ่มไม้ไปก่อนนะฮะเออหลุมดงหลุมดำมึงไปไกลๆจากชีวิตกู โอเค very good สวยอยู่ เออสวยครับเออหมายแรกก็เปิดเสริมสวยๆหน่อยละกัน ฮึบเออ very good ยาวแล้วยาวแล้วน้ำหนักอย่างนี้ยาวแล้วเออน้ำหนักสวยๆทุกเม็ดเลยยาวไปเย็บเออออกไปห่างๆจากชีวิตกู เฮ้ย จะปังตั้งแต่หมายแรกเลยหรือเปล่าครับเนี่ยเอาเรื่องสิบหกคูณสิบหกไปสิบแปดสิจะรออะไรอะฮะ เอ๊ะเอา ตามเพื่อนไปตามเพื่อนไป ตามเพื่อนไป เออเอาเรื่องละตันแม่งเลยกะสิบหกคูณสิบหกนะเอ๊ะ แต่มาตันไม้แรกอย่างนี้ก็โอเคครับ เอาเรื่องโอเค very good มา จะต่อไปเลยสวยๆงามๆไปเลยครับผม เอ๊ะ เอาเรื่องอยู่เอาละเอาเรื่องละ เอาเรื่องเงียบเลย คิงมาสวยแจ็คมีได้ คิวได้อยู่ สวยไปดิ สวยไปดิ มา เอมาเอ้ยเต็มท้องเออแจ็คต้องเข้าแล้วจังหวะนี้ แจ็คไปไหนโอเค พันหกก็โอเคอยู่ เอ๊ะ ไม้เดียวก็ จบได้เลยนะฮะไม้เดียวก็จบได้เลยนะครับถ้าเข้าสวยๆนะฮะ ฮึบเออเอาเรื่องเอาแล้ว โอเค คิดว่า ปึ๊บ เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่เหลือสิบไม้ เอาอยู่ เอ เอาเงียบเลยเวน ฮัลโหล กบมา กบมึงจะมาเยอะขนาดนี้กบมึงก็มาเซ่ เอาเงียบเอาเงียบเล่นเงียบ อึ๊บ ป่าทงป่าท้าจ้าครับรออยู่เป็นเข่งรออยู่เป็นไล่เลยครับป่าทัดเออ
Wow.
สวยงามพระรามแปดครับช็อตนี้เอาเรื่องเลยฮะโอ้ไม้เดียวกูก็หนีได้เลยไหมเนี่ยมีกำไรแล้วจะรออะไรอะครับผม ไปเด ไอ้นี่ครับ คิวโอ้ ยสายสุดท้ายจะไป อีกไหมโอ้ หยาบแล้วเออ คิดว่า โอเค ยังไม่พอนะครับมันได้น้อยไปนะ อย่างน้อยก็ต้องได้สักสองหมื่นอัพแล้วครับสองหมื่นอัพแล้วฮะไปต่อ
Wow.
อึ๊บ ไม่มีอะไรแถมเลย เอาเงียบเลยมึงเงียบเลยมึงเงียบเลยจัดไปเพิ่มเบ็ดไปเลยขอให้มึงปังปังเหมือนรอบแรกนะรอบนี้จบเลยนะถ้าปังนะครับ มาอึ๊บหมายแรกครับเออโอ้ ดำมาเมื่อมเลยฮะดำเป็นมาเมื่อมเลยฮะแล้วกูเพิ่มเบ็ดไปแล้วด้วย ตามควายหน่อยตามหน่อย เออ เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว เออยังไม่เหนื่อยเท่าไรหรอกกลับไป อึ๊บเออ เจ๊งเจียวเหนียวแทบเล็ดกว่าจะถึงคูณสิบหกคูณสิบแปดคูณยี่สิบมาเลย สิบสองไม้จัดไปงามๆโอเค very good โอเค very good เรียบ สวยสิบสี่ไม้แล้ว เอาอีกขอไม่เออ มาดิได้ช็อตนี้กูเลิกเลยกูขอแค่นี้เอากูไม่เอาอีกแล้วแปะกูเอาแค่นี้พอจริง ช่วยกันทำมาหากินหน่อยเออกูได้แล้วกูเลิกเลยกูไม่เอาเยอะมากมายหรอกจัดมา โอเค สี่ไม้คูณยี่สิบนะครับผม ได้แล้วก็จบกันไปฮะ เกือบฉาบจริงทิ้งกองต้องเข้าแล้วแหละ ฉาบมาฉาบโอ้ยอย่างเป่ามานะฮะ เออไม่ได้หมุนไม้ต่อเนื่องมานะเน้นคูณตัวมานะคูณมานะก็ลงหน่อยสิบสิบสิบ ชึบเอาแล้วเหลือเก้าไม้ เออ เอ๊บเข่งเอออ่างเปามา เอด้วยเออได้วายอังเปาต้องเข้าแล้วจังหวะนี้ ชาบเอาเรื่องครับเอาเรื่องครับโอ้ยอ่างเปาล่วงผิดช่องไปหน่อยแต่ก็เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ มา สวบเออประทัดมา ชึบ ประทัดไม่มาประทัดไม่มี ไปต่อดีครับคิงชาบคิงครับ คิงอีกคิงอีกมึงคิงซ้ำคิงซากไอ้คิงมึงไม่ทำงานหรือไง ยับ ยับอ้าวเงียบ อ่ากูไม่อยู่แล้วอย่างเงี้ยมึงทำตัวอย่างเงี้ยเออกูไม่อยู่แล้ว ทำตัวอย่างนี้ใครจะไปอยู่กับเมืองไอ้แปะไอ้คิว คิวช่องสามก่อนเอแล้วครับสวยดูมาคิวสิ พอเลยมีกำไรแล้วยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับผมเฮงเจ็ดแปดเก้า Channel ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนครับบาย